เอาเข้าสวนบ่ต้อมนี่
เข้าสวน
อืม
เมื่อวานนี่อันหาเบิ่งเราบ่เห็นเอาไปทางไหน
วานนี้บ่ได้มาอยู่โพ้นอยู่สระ
โอ้ยซาพ่อบ่
อืม
สวนสวนอยู่นี่บ่พักป่านี่บ่
เออสวนนี่น่ะ สวนข้างป่าใต้ปางซิดนี่นะมันโป่งละ
หืม โอ้ติ
จะเอาเข้านี่มึง
โอ้เอาข้าวนี้
เออ
โอ้ได้กินอยู่หม่องนี้ได้นี่
ได้มือเดียววะ
ฮะ
เอาเข้าได้อันบอลละมือ
บ่
สวนบ่ต้อมอยู่นี่ฟาน
เข้าสวนว่าซั่น
ใต้ปางซิดนี่นะมันเอาเข้าแต่โดดนะมันโป่งแล้วไปเบิ่งมันยาวแล้วบ่เราบอกเอาไปเข้าไปกินนะ ได้มือเดียววะเถอะ
กินสวนกับบ่ย่างไก่เลยนะ
อืม
ย่างไกลๆเลย อันนี้เดินเดินเรียงแถวเพราะว่ารถมาแล้วเรียง
อืม
เดินเรียงแถว
เออปั้นหน้าให้เนาะ
เสียงดังขนาดนี้
อืมก็ตีนตะขาบ
ตีนตะขาบบ่
อืม
เอาไปปั่นนาสิ ดังขนาดนี้เวอร์เวอร์ เมื่อวานนี้อันถ้าเบิ่งยามมื้อแลงเนี่ยบ่เห็นยามมื้อเช้ามันจะออกมองๆเนาะยามมื้อแลงมันสิใสนะ
ก็ อืม น้ำแรงใส่แล้วมันอาบน้ำ
<laughs> บัดนี้ทั้งกินอิ่มพร้อมได้บัดนี้
มันเบ่งอิ่มพร้อมเลย
<laughs> ทั้งอิ่มทั้งใสยามมื้อเช้าออกขี้ตมแล้วก็ผอมๆติ
เออเขาบอกไปเบิ่ง
<laughs>
อ่า
บ่ได้เรียนแถวพอดี
อืมได้สิไปรับนี่
เป็นแถวน่ะโอ้เข้าไปหันบ่
อืมแล้วก็
เออเออ ตัวไปละทางนั้นเลยเฮาสิอยู่ทางนี้
อืมได้อยู่
อ่า ไปลัดเข้าสวนเด้มื้อนี้ ก็เหลื่อมตา เป็นหนหงเลยเหลื่อมตาแล้วบัดนี้ เข้าสวนเลยบัดนี้ ไปไปไป มาไล่ซอยเจ้าของเพิ่นเลยพอดีเพิ่นจะเอาเข้าสวน ลัดบ่ให้มันไปทงพู้น แวะเข้าสวน ไปไปไป ข้ามทางวะ สิข้ามทาง สามตัวนะสูงขนาด แม่สามตัวนะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปกะ ได้ประโยชน์อยู่ได้มาไล่ควายให้เพิ่น เพิ่นลัดบ่ให้มันลงทงเพิ่นสิเอาเข้าสวน ไปย่างย่าง ไปย่างย่างย่าง ย่างย่างย่าง ย่างไปเรื่อยๆ มื้อนี้กินหญ้าสวนบ่ต้องไปทงบ่แดดบ่แดดมื้อนี้ มื้อนี้บ่แดดมื้อน่ะเวลาย่างน้ำมาหินมันจะ น้ำซีเมนต์มันจะเจ็บ ทางคอนกรีต เนี่ยย่างในหญ้ามันไวได้อเหรอเด้ ถ้าย่างทาง เทคอนกรีตโลด ย่างขะเด็กเจ็บตีน มาถ่ายควายก็ได้ประโยชน์อยู่ได้ ไล่ควายให้พร้อมพุ่นนี่ <laughs> เพิ่นลัดสิเข้าสวนว่าซั่น แม่นมันเกิดใหม่
ป้าบังนกเอาไปสวน
เห็นผ่านหน้าเฮือนนะ เพิ่นผ่านหน้าเฮือนของมือเอ้ย บ่ได้ไปปล่อยไปเปิดประตูไว้บ่ เออเปิดประตูไว้เลยติ
ไปอาบน้ำน้อยก่อนบ่
เอาเข้าเลยบ่หันแล้วจะเอาไปอาบดิเอาไปอาบทุ่ง อาบทุ่งหนองต้มเกลือ
จะเอาไปเอาลงซะ
ลงซ้าหุ่นเนาะ
มันยังสะอาดดิ
เออ
ง่ายมันบ่ยาก
อันนั้นคือตัดแต่ด้านนี้หยาบ่ได้ห่วง
แม่ทางไหน
นก
ฮะ
อันนั้นตาทองไฟแล้วตัดแต่นี่เสร็จ
อ่า
เออ เขาต้องช่วยเขาอันนี้แล้วมันต้องก็มาโน่นหาเห็ดเปียกเออฮะ
ดูนี้พันหญ้าเขียวงามเลยเนาะ
โอ้เงินอีเหวียวยังพันมุง
พ่อเลี้ยงตอนไหนนี่
เอาเข้าสวนนี่นะบ่ต้นนี่
ได้บ่เห็ดหัน
สวนนั่นนี่
เห็ดมีไหมเห็ด
หยาไปก่อนก็ได้นก
ฮะ
ตอนนั้นตัวข้อมูลนี่
เออ ว้าเต็มตาติ๊กเอาอยู่ไส
ใส่เห็ดหัน
เอายอดบาดมาแต่เบื้องหน้า
ป้าคือดอกงามแท้
ใส่เห็ด เห็ดอะไรจ๊ะ
ดอก
เอาโห
ป้า ดอก
อะไรเนี่ย
ใช่ไงเออใช่เฮ็ด
โอ้
ที่ดอกง่ายๆมันจะเป็น
ป้า โอ้ยเขาไปการอะไรยังไงเมื่อเช้านี่ยอดซาดนะ
แข้งได้บ่อันนี้ฮะ
เขาได้พูดกระต้าเขาการมาเช้าไปประทันเขา
บ่ เจ๊ เป็นอย่างคือได้เห็ดอุบาทแท้
เออ
หา ควายอยู่นี่กะเลาะได้เป็นอย่างสัน
เออ
เนาะได้เป็นยำนี่เนาะ
อืม ฮะ
เอาน้ำทางนี่นะเฮ้ย
เออ
หาบางในน้ำทางนี่ <laughs> ไม่ใช่ควายเห็นฮอตเห็ดเต็มกระตานี่เห็ดกระดอกบางใหญ่แท้ๆ
อืม
โอ้ เฮ้ยมองมองกินกวางบ่
เดี๋ยวเดินเนี่ย
เด้
สวน
มองนี่ติ
ไปไป ไปไหมรถนะ
ไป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 
ไปโอ้ได้รถนะ
เข้าเข้าเข้า
ไป
เข้าสวนหาเห็ดพร้อม เห็ดหยังคือดอกใหญ่แท้
ไป
ป้าบ่เห็นหมู่เลยบ่สรุปเลยบ่น่ะ
อืมเดี๋ยวคนมึงรถคนนี้
ฮะ
เดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์คนหา
คนหาเห็ดบ่อะนะ
อืม
อ้าวมันเอาน้ำนี้บ่ซั่น
เออเอาเลาะนี่เลย
เพิ่นหากี่ตัวว่าเพิ่นว่าเอาไก่ติ
อืม
ไปย่างย่างย่างเอามองนี้บ่
เออเดินนี่
ปลาเขียวแท้หญ้านะ
เออมันส่งอ่ะ
หญ้าเขียวขนาดเลย
อืม
โอ้ยหาเห็ดพร้อมอันนี้ไม่ตามีเห็ดแท้ ตามีเห็ดขนาดนั้นนี่
มันได้รถคนหาเห็ด
โอ้ ดอกบางใหญ่ดอกงามขนาดนี่ โอ้มาอยู่นี่ เอากินลงไปมานี่ กินลงไปเลย
มันบอกไปเลยยอมเมื่อแล้ว
มันอันหัวสิมันบ่ไป
จะไปก็ย่างหัวมันบ่อยากกิน
มันบ่อยากหญ้าบ่อยากกินหญ้า <laughs> ไปกะย่างหัวมันเลยเลยติ บ่อยากกินหญ้าติ
มันมีห่มเศร้าอยู่
เอาเจ้าบ่ได้หาเห็ดน่ะบ่
โอ้ยไปสิหาเนาะรถอยู่เนาะ
<laughs> รุ่นนี้ล้มทับเห็ด <laughs> ล้มล้มทับเห็ดในรุ่นนี้ติ <laughs> โอ้ยเห็ดคือหลายแท้อันนี้ก็เห็นเห็นเขาหลายอยู่ให้เราไปหาไว้จ้าเถื่อ
บ่
บ่เคยได้จักเถื่อเห็ด <laughs> ป้าเขาไปหาแต่สิได้เนาะภูเขา
อืม
หญ้าก็เขียวเขียวพู้นเด้ อ่าสบายละ
อืม
เอาเอาแล้วมาอัน เปมานอน
อืม
ไม่ได้เลาะทงแล้วมันหามากินอยู่นี่หญ้าก็เขียวเขียวเนาะ
อืม งามเอามากิน เนี่ยเท่านี้
เพราะพวกนี้เรามาเปิดอัน ประตูไว้ถ่าติ
ฮะ
ไม่หยัง
อ่า
หญ้าบ่ หญ้าติ
ฮะเวลาเขาจะมาเกี่ยวเอา
หญ้าหาติ
อืม
อันนั้นรถจอดอันหาเห็ดบ่นะ
อืมรถคนไปหา
อ่า มันสิออกเลาะๆนี่เด้เนาะ
อืม
ผู้เดียวผู้เดียวลองพุ่นละพอ
อยากส้นกันได้เดี๋ยว
เออ อืม ผู้เดียวไผมานะหาเห็ดบ่นั่นก็ได้
จ้ะ
ผู้ใดดีอันตาดีนะเห็นไหม
อืม
มันสิอยู่ในขี้ดินผู้ใดจุ่มๆนะปลูปรีผู้ใด
อืม มันออกมาเติ้งเลาะเฮ็ดแล้วดิ
แม่นบ่
เขาบ่เนินนะเมื่อดอกงามขนาดหมอ เออ
เลี้ยงควายไปยังหาเห็ด
เขามาเติ้งเฮ็ดปวกมันดอกงามปานของตัวหมอจูมใหญ่ขนาด
หาเห็ดบ่
ฮะแต่แค่เอามาทางนี้เด้ให้มาเบิ่งเอามานั่น
ข้าเจ้าได้ ข้าเจ้าได้พูน่ะกระเป้หนึ่งกระตาหนึ่ง
กระตาหนึ่ง ดอกงามขนาดหมอมันออกทางไหนเคยออก
มาถ่ายควายเห็นฮอดเห็ดผู้ใดนี่หันโซเลแล้วเห็ดได้บ่านี่
เอาล้อนี้เฮาว่าเบิ่ง ดอกเป็นจูมเฮ็ดปวกขาวใหญ่มัน
เออจูมงามงามใช่พี่นะ จนสะอ่อนเลย
เต็มเลยกระตานะ โอ้ยบอก ตัวเคยเปล่า
กระไพเคยกระไพมีบ่
มีฮะ กระไพ
ไปจูแตนให้แล้วนะ
มี
จูแตนใช้แตน
แตนล่ามอยู่เนี่ย
หันจูแตนซะโอ้ไปเบิ่งจูแตนบัดนี้
เจ้าของตาเลย
โอ้โหอยู่ไส <laughs> อยู่ไสแตนค่ะ อยู่ไกลอยู่บ่
โอ้ไปต้องไทยแล้ว
จูแตนว่าซั่น ไปเบิ่งเพิ่นจูดแตนว่าซั่นห้วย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  เสื้อแดงอย่าไล่เสื้อแดงเด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ใส่เสื้อแดง เสื้อแดงแรงฤทธิ์ว่าซั่นห้วย เสื้อแดงแรงฤทธิ์ ใส่เสื้อแดงอย่าไหลได้ ควายเอ้ยอย่าไหลเด้ออย่าไล่ข่อยเด้อขอขอขอ <laughs> ขอพิเศษอย่าไล่ข่อย ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยค่ะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า